โอ้ยผมร่วงมากเลยค่ะ แล้วก็เส้นผมนี้ไม่แข็งแรงเลยทำยังไงดีคะเนี่ย หลายคนนะคะ เจอปัญหาในเรื่องของผมร่วง ผมไม่แข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือ อยากบำรุงผมด้วยอาหารที่เรารับประทาน วันนี้พี่ปลามานำเสนอในเรื่องของอาหารค่ะ ที่จะบำรุงผมของเราให้แข็งแรงมีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่า การที่เราพบเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของผมขาดหลุดร่วงได้ง่ายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือการบำรุงเส้นผมค่ะ โอ้โห เชื่อไหมคะว่าเนี่ย ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมก็มีมากมายเลย บางทีก็อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการดูแลเส้นผมให้มีสุขภาพดี อย่างที่เราต้องการนะคะ เส้นผมจะแข็งแรงไม่ขาดหลุดร่วงได้ง่าย ในระยะยาวก็อาจจะต้องอาศัยปัจจัยภายในก็คือ สุขภาพที่แข็งแรงร่วมด้วย เนื่องจากอะไรคะ ปัญหาผมขาดเปราะง่าย ผมร่วงหรือรังแค อาจมีเหตุจากร่างกายที่ไม่แข็งแรง ความเครียด หรือการขาดสารอาหารบางชนิด ดังนั้น การรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ และเลือกอาหารที่เหมาะสม ซึ่งช่วยบำรุงหรือเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผม และก็รากผมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยเลยค่ะ และควรทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ควบคู่ไปกับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหา ก็จะทำให้ผมของเรานี่เป็นไงคะ แข็งแรง สวยงาม และก็ยั่งยืนได้ค่ะ อุ้ยคราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า อาหารที่จะบำรุงเส้นผมมีอะไรบ้าง ข้อที่1ไข่ค่ะ ใช่เลยค่ะ โอ้โห พี่ปลาไข่นี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าอะไรเหรอคะ เพราะว่าไข่เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน B12 และก็โปรตีนที่สำคัญต่อรากผมของเราเลยค่ะ ช่วยซ่อมแซมแล้วก็บำรุงเส้นผมของเราให้แข็งแรง ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ไข่ยังประกอบไปด้วยสี่แร่ธาตุที่สำคัญนั่นก็คือ สังกะสี เซเลเนียม เหล็ก และก็กำมะถัน พี่ปลาบอกเลยนะคะ ธาตุเหล็กนี่เองที่เป็นตัวสำคัญที่จะพาออกซิเจนไปสู่รากผมของเราค่ะ ดังนั้นการขาดธาตุเหล็ก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมหลุดร่วง ซึ่งนำไปสู่ปัญหาของผมบางนั่นเองค่ะ ข้อที่2 เต้าหู้ เชื่อไหมคะว่าเต้าหู้และอาหารที่ประกอบด้วยถั่วเหลือง โอ้พี่ปลาบอกเลย เป็นอาหารของบำรุงผมชั้นดีเลยค่ะ ประกอบด้วยโปรตีน ธาตุเหล็ก และก็วิตามินสำคัญ ซึ่งมีประโยชน์และมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก เมื่อรับประทานเป็นประจำจะช่วยให้ผมของเราแข็งแรง ไม่ขาดหลุดร่วงได้ง่าย และก็ อยากจะบอกเลยนะคะ เต้าหู้เนี่ยช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้สวยงามด้วยค่ะ มันสุดยอดมากๆเลยเห็นไหมคะ ถ้าเราทานอาหารที่มีประโยชน์มันไม่ใช่แค่บำรุงผม ยังช่วยบำรุงผิวของเราให้สวยงามด้วยนะคะ ข้อที่ 3 บรอกโคลี บรอกโคลีเป็นผักที่มีวิตามิน A และวิตามิน C สูง ที่ร่างกายต้องการเป็นอย่างมาก ช่วยในการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงยังหนังศีรษะ ทำให้มีสุขภาพหนังศีรษะที่ดี ทั้งยังทำให้เส้นผมของเราเป็นไงคะ เงางาม ยังเป็นธรรมชาติอีกด้วย แต่ถ้าใครมีปัญหาที่เกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ก็ควรที่จะเป็นไงคะ บอกเลยว่าทำบรอกโคลีให้สุกก่อนค่ะ โดยใช้ความร้อนสูงแล้วก็จะนึ่งค่ะ เพราะบรอกโคลีมีสารกอยโตเจน ที่สามารถเข้าไปยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนของไทรอยด์ได้ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราต้องหาสาเหตุให้เจอก่อน บางคนสระผมกลางคืนแล้วเป็นไงคะ นอนเลยไม่ได้ให้ผมแห้งสนิท เกิดเป็นหนัง ศีรษะนี่มีเชื้อราค่ะ ผมก็จะเกิดการหลุดร่วงได้ง่าย และเป็นไงต้องรักษานะคะ มีคนเขียนข้อคำถามมาถามพี่ปลาว่า พี่ปลาคะชอบสระผมกลางคืนมากเลย แล้วก็นอนทั้งๆที่ผมเนี่ยมันยังไม่แห้ง ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นเชื้อราที่หนังศีรษะ เน้นและย้ำนะคะ เราต้องรีบรักษา ถ้าเราไม่รักษาแล้วมันจะเกิดอาการผมหลุดร่วง แล้วก็จะลามไปทั่วเลยนะคะ ถึงตอนนั้นเราจะรักษายากแล้ว อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของอาหารที่บำรุงผมเรา ทำให้ผมของเราแข็งแรงมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 4 เมล็ดถั่ววอลนัทนะคะ โอ้โห พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า เม็ดถั่ววอลนัทเป็นตระกูลถั่วที่มีโอเมก้า 3 และอุดมไปด้วยไลโปทีน ทองแดง แล้วก็วิตามินซี ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยปกป้องเส้นผมไม่ให้เสียหาย รวมถึงอะไรคะ เสริมเกราะป้องกันให้เส้นผมจากรังสี UV ของดวงอาทิตย์ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ถั่ววอลนัทยังมีส่วนประกอบของธาตุสังกะสี โอ้โห ซึ่งมีประโยชน์อะไรเหรอคะเนี่ย ช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับเส้นผมของเราอีกด้วย สุดยอดมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 5 มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ ก็มีประโยชน์มากมายเลยพี่ปลาทำคลิปมะเขือเทศไปแล้วนะคะ เข้าไปฟังรายละเอียดได้เลย ในมะเขือเทศเขาจะมีสารอาหารที่เรียกว่าจำพวกไลโคปีนค่ะ แล้วก็มีวิตามินเคสูง ซึ่งเรารู้ว่าสารอาหารเหล่านี้มันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้เส้นผมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเท่านั้น มะเขือเทศยังช่วยทำให้รากผมแข็งแรง และเส้นผมที่งอกใหม่ก็ดูเงางาม แต่ทำไมเหรอคะเนี่ย ถ้าเราจะทานมะเขือเทศให้ได้รับประโยชน์สูงสุดทั้งต่อเส้นผมและก็ร่างกาย ก็ควรทำให้มะเขือเทศสุกเสียก่อนนะคะ เนื่องจากมะเขือเทศที่ผ่านความร้อนแล้ว จะทำให้ไลโคปีนกับเนื้อเยื่อของมะเขือเทศหลุดออกจากกันได้ง่าย ร่างกายจึงสามารถนำไปใช้ได้ดีกว่ากินแบบไม่ผ่านความร้อนนะคะ ข้อที่ 6 อะโวคาโด โอ้โห อะโวคาโดนี่มีประโยชน์มากมายนะคะ แล้วพี่ปลาได้ทำคลิปอะโวคาโดไว้ด้วยเช่นกัน เชื่อไหมคะว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องของการดูแลเส้นผมค่ะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน B และก็ E นะคะ วิตามินเหล่านี้จะช่วยทำให้หนังศีรษะมีสุขภาพดี และกระตุ้นให้เส้นผมของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นยังมีสารอาหารที่ช่วยมอบความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะและก็รูขุมขน ทั้งยังทำให้เส้นผมเงางามอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 7 ผักใบเขียว อย่างที่บอกเลยว่าผักใบเขียว จะมีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C มากมายเลยนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการผลิตซีบัม แล้วก็ซีบัมนี่เองอะค่ะ เขาบอกว่าเป็นเสมือนครีมบำรุงผมตามธรรมชาติ ที่ช่วยให้เป็นไงคะ สุขภาพของเราเนี่ยเส้นผมเนี่ยสุขภาพดี นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก เซเลเนียม และก็แคลเซียม ที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม หากเรารับประทานผักขมดิบได้ก็จะยิ่งช่วยให้เราได้รับธาตุเหล็ก เบต้าแคโรทีน โฟเลต และก็วิตามินซี ซึ่งจะทำให้รูขุมขนมีสุขภาพดี เกิดการไหลเวียนที่หนังศีรษะดีไปด้วยนะคะ ข้อที่ 8 เนื้อแดงไม่ติดมัน โอ้ พี่ปลาเนื้อแดงไม่ติดมันเนี่ยนะคะ ช่วยบำรุงเส้นผมใช่ค่ะ โปรตีนจากเนื้อแดงนั่นก็คือ เป็นอาหารที่คนผมบางควรทานเป็นอย่างยิ่ง เพราะอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยให้สารอาหารอื่นๆ ถูกดูดซึมได้ง่ายขึ้น รวมทั้งทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหนังศีรษะได้ดี และทำให้รูขุมขนเนี่ยแข็งแรง นอกจากนั้นยังมีกำมะถันที่ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเส้นผมที่กำลังจะเกิดใหม่ด้วยนะคะ พี่ปลาเลยบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับอาหารบำรุงเส้นผมต่างๆนะคะ มันจะทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงได้เป็นอย่างมากเลย ข้อที่ 9 ส้ม ส้มในส่วนของผลไม้อย่างส้ม ก็มีส่วนในการบำรุงเส้นผมได้เช่นกัน โดยส้มเป็นแหล่งของวิตามินซี ซึ่งวิตามินซีจะช่วยในการดูดซึมของเหล็ก ทำให้ธาตุเหล็กที่ได้รับจากเนื้อหรือถั่วเหลืองดูดซึมได้ง่ายขึ้น อีกทั้งวิตามินซียังช่วยในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญของรากผม การรับประทานส้มเป็นประจำจะช่วยให้รากผมของเราแข็งแรง ผมไม่ขาดหลุดร่วงได้ง่าย แถมยังช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสื่อมที่เกิดจากอายุด้วยนะคะ พี่ปลามีทำคลิปส้มเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเข้าไปศึกษาได้เลยค่ะ เราจะรู้เลยว่าส้มมีประโยชน์จริงๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าเรารู้เคล็ดลับจากอาหารแบบนี้แล้ว อย่าลืมนำไปปรับกับเมนูอาหารที่รับประทานกันดูนะคะ เพื่อจะช่วยให้สุขภาพของผมนี่ดีขึ้น แล้วก็เส้นผมของเราก็จะสวยเงางามด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ และอย่างที่พี่ปลาบอกเลยบอกว่าสุขภาพเส้นผมนี่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish